สวัสดีครับ อยู่กับผมใน Juno On PlengThai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว DVD คอนเสิร์ต Every Body Slam Concert นะครับ นี่คือมาแล้วสำหรับรูปร่างก็จะดีสำหรับบันทึกการแสดงสด Every Body Slam Concert ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่ 3 ของวง Body Slam นะครับ อันนี้จะเป็น GM Light อันนี้จะเป็น Spotlight อันนี้รูปร่างจะเป็นสันปกก็จะเป็น DVD Live DVD คอนเสิร์ตนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูปร่างก็จะเป็นพี่ตูน พี่ปี๊ด พี่ยอด พี่ชัดนะครับอันนี้คอนเสิร์ตที่เล่นไปเมื่อวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคม 2008 Impact Arena เมืองทองธานี อันนี้ guest ก็จะมีบุตเตอร์เบส แล้วก็ปักแฟงโนโมเทีย อันนี้ก็จะเป็น Home Use Only ยิ้ม 2008 25 ปี GM Grammy DVD วิดีโอ 9 Grammy Big MGA 250 บาท อันนี้ก็สันปกก็จะเป็น G1151U19 กันยายนปี 5 ปี 251 2008 DVD คอนเสิร์ต อันนี้ก็จะเป็น Every Body Slam Concert อันนี้จะเป็น DVD วิดีโอครับ อันนี้ก็คอนเสิร์ตที่เป็นนี่คืออลังการในงานดีในคอนเสิร์ตพี่ๆ Body Slam เขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น Every Body Slam Concert อันนี้ w the official website www.gmember.com นะครับ อันนี้ก็จะเป็น DVD คอนเสิร์ตกันยายนเมื่อปี 51 Done by Digital อันนี้ผลิต 9 กันยายน 2011 จำนวน 30 แท็ก วันวางจำหน่าย 26 กันยายน 2011 ครับจำนวน อันนี้ DVD วิดีโอครับ อันนี้ก็ Every Body Slam Concert บริษัท GM Grammy จำกัดมหาชน กท0091451 ผู้สองรับสำเนาครับ อันนี้ก็นี่คือก็จะเป็นตัวแผ่นเลยนะครับ อันนี้เพราะว่าคือจริงๆก็ VCD คอนเสิร์ตก็ไม่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าจะเป็น DVD มันก็จะมีปกประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกการแสดงสด Every Body Slam Concert ก็อันนี้จะเป็นครบรอบยิ้ม 2008 25 ปี GM Grammy GM Grammy Home Concert Paul Color แล้วก็ Done by Digital DVD VO 9 ครับก็ อันนี้ก็จะเป็นปกกันอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Everybody Slam Concert นะครับ ผมขอพูดไม่ซ้ำเลยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาพของคอนเสิร์ตนะครับ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตอยู่ด้านในเลยนะครับ เห็นพี่ๆก็ บอดี้สแลมเขายังเล่นคอน ตรงไปจะเป็นพี่ตูนเขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่นะครับ จบการคลิปรีวิวไป สำหรับ DVD บันทึกการแสดงสด Everybody Slam Concert นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเราจะทำคลิปใหม่มาให้ชมกันอีก ก็ไม่พลาดอย่าลืม ฝากอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไม่ช่อง กด Subscribe ก็ไปที่ช่อง Juno On PlengThai เพื่อจะได้ไม่พลาดหน้าเราจะทำคลิปใหม่มาชมกันอีก เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ